ครับวันนี้เราก็อยู่กับ Go On Channel ครับ เนื่องจาก cast เกมเป็นครั้งแรก ไม่ได้ครั้งแรกหลายครั้งแล้วแต่ไม่โพสต์ลง YouTube สักที ครั้งนี้เราก็มาโพสต์ลง YouTube กันจนได้ มันเป็นเกม เกมอะไร ขิงชื่อเกมอะไรอะ
แล้วถามว่าทำไมวะ
อ๋อ มันชื่อ AdVentrue Capitalist Click Click Go Go เดี๋ยวถ้ารู้ชื่อก็จะมาคุยกันอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ซื้อเยมอน ปะอะ อะไร easy บาบาบา easy คิก the lemon or โปรแกรม บาบาบาอ่านไม่ออกขอโทษด้วย เอ้ยมาเลมอน ไรที เย้ อ่ะ ได้ได้พิมพ์เลย แล้วก็ซื้อแล้วก็ตังหมด ทอง เดี๋ยวนะเลมอนก็เพิ่มตังค์อะ อะไรมัน เกมแรกครับ เกมแรกครับพี่น้อง นะมันให้ทำอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไรดี มันทำอะไรได้ในเกมนี้ มันเอา อ๋อพอซื้อนี้ซื้อเกมนี้มันเอาอะไรจากหลัง ไม่เข้าใจอะเกมอ่ะ โอ้ โหรวยครับ เกมปั๊มเงินครับ โอ้โหปั๊มเงินอย่างรวดเร็ว ทำไมนี้ก่อนครับแล้วเนี่ยมันโหลดอยู่ไง ก็เอาไม่ต้องห่วงครับว่าผมพูดคนเดียวพูดคนเดียวในเสียงสองคน ผมเล่นกับน้องครับ ชื่อว่าไม่บอกชื่อ ชื่อว่าสองพี่น้องกวน Channel เร็วตังค์ยิ่งเพิ่มเรื่อยๆซื้อของแล้ว เนี่ย เนี่ยครับ อย่าพูดใต้ โอ้ยล้างรถได้เงิน
มาบ้าเนี่ย
ได้เงินเรา โอ้ได้เงินเยอะมาก
เก่งเปล่าเฮ้ย
อ้าวไม่เมนูอ่ะ
ทำไมให้ทำอะไรเนี่ย
อะไรเหรอ ว่า
นี้ป่ะ
เออ
โน
เล่นดี
เออ ค้าขายเลมอนแน่เลยนี่
อันนี้เหรอ แล้วก็ได้เงินเหรอ แล้วก็ขายเลมอนได้เงิน เออ โหแล้วซื้อทำไมวะเสียดาย โอ้ โห สุดยอด ยอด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  เกมฟรีซะด้วย ก็โหลดได้เลยที่เป็น ค่อยเล่นเกม แล้วค่อยเล่นเกมอื่นบ้าง มีอะไรบ้างเนี่ย มันเอาอะไรจากสังคมเกมนี้ ไม่เข้าใจ
เอาเงินจากสังคม
อืม พูดอะไรขอโทษด้วย ไม่รู้ฟังออกหรือเปล่าพูดอะไร พูดมาก คิดได้ไง เงียบเงียบ แป๊บเดียวคุณก็กดเสร็จแล้ว
เจ๊
มีเงินสี่พัน เศรษฐีครับเศรษฐีสี่พันบาท
ห้าพัน
เออห้าพันบาทเออใช่เมื่อกี้สี่พัน
พอแล้ว เร็วจังเลยขายเลมอนเลย
ขายเลมอนขายหนังสือพิมพ์นะแล้วก็ขาย ขายรถหรือล้างรถไม่รู้ครับห้าร้อยสี่สิบ น่าจะล้างรถหรือขาย
ล้างรถนี่แหละ
เออล้างรถได้เงิน เลมอนก็ขายรวยไม่ต้องจิ้มเลย รวยจากธุรกิจเลมอนหนังสือพิมพ์
เฮ้ยเฮ้ยมีอะไร
อุ้ยได้อะไรโอ้ขายพิซซ่าคนนี้โอ้โห พิซซ่าคุณโยชิพิซซ่า
เฮ้ยต้อง
เออขอโทษครับอาจจะเสียงดัง เสียงเพราะว่าเราอาจจะบางทีมันจะ เสียงดัง อาจจะแค่เกมแนวอ่อนก็ทนดูดูไปก่อน
พิซซ่า
เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวค่อยแคสเกมในคอม ทนทนดูดูไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยสับสับ subscribe กด subscribe กันด้วยนะครับถ้าชอบ หัวเราะอะไรอ่ะพูดดีๆ โจโอ้หนึ่งร้อยล้านถึงจะขายอะไรซุปซุปซุป อุ้ยมี ไอคนนี้ขายหนังสือพิมพ์รัว ยอดเยี่ยมคนนี้ขายหนัง
ยอดนะ นายสุดยอดนะ เก่งครับ ได้เงินเยอะขนาดนี้ต้องเป็นมหาเศรษฐีอะ
เก้าพัน หนึ่งหมื่นละ
ขี้เกียจฝึกยัง
มันให้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยว ไม่เข้าใจอ่ะ ดีก็มานั่งจิ้มจิ้มเอาเงินอย่างนี้นะ ได้เงินเท่าไหร่คุณถึงจะพอใจเกมนี้ แค่สักกี่นาทีไม่ได้จับเวลาซะด้วย แค่จนเบื่อเลย เออโหเกมอะไรอ่ะ
อ่า
อ่านภาษาอังกฤษอ่านได้บ้างไม่ได้บ้าง ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
เด็กน้อยอะไรขึ้นม หนึ่ง
ก็เด็กน้อยอยู่ดี
แต่
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดถึงสิ่งนั้น เราเล่นเกมอยู่ไม่ต้องพูดเรื่องส่วนตัวเข้าใจไหม ได้บอกเขาได้ไงว่าพี่อยู่มหนึ่ง เออผมอยู่มหนึ่งนะครับเด็กน้อยอยู่เลย เห็นแก่เด็กน้อยด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ channel Go On Channel นะครับ Go On เด็กน้อย เอ๊ะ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  จ้างเลยครับมาเล่นกันต่อเลยเสียงก็ยังไม่แตกบอกแล้วเด็กน้อยของแท้ เสียงยังไม่เกิดเสียงยังไม่แตกอะไรทีเดียว ก็เดอะ สตอรี่แป๊บ เบื่อเลย
ดูจนง่วงแล้ว
<laughs> เบื่อเกมนี้ เป็นไร ไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่าเรื่องส่วนตัวค่อยคุยกัน เออ แล้วใส่ทำไมตอนนอนที่คาดผมเนี่ยไม่เข้าใจเลย เอาใส่เด็กผู้หญิง โอ้โหคนดูเลยโอ้
หน้าใหญ่จัง
มหาเศรษฐีเงินล้าน
หน้าโคตรใหญ่
มีมันมันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวมันเล่นอะไรได้อีกอะ
อืม
มันเล่นอะไรได้อีกอะ
ไม่รู้
ก็ผมไม่รู้มันเล่นอะไรได้อีกนะครับเดี๋ยวผมก็จะโพสต์ลง YouTube เลย แล้วก็ช่วยบอกด้วยมันทำอะไรได้บ้างผมอยากรู้เหลือเกินว่าเกมนี้มันเล่นยังไงครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย